โอ้โหประชุมเดือดหลังปิดลีกครับบอลไทยล่าสุดไทยลีกจ่อแยกตัวออกจากสมาคมมาดูแลผลประโยชน์เองเอาให้รอดในลีกสูงสุดในขณะที่ทีมชาติไทยประชุมเดือดเช่นเดียวกันครับปลายปีนี้ซีเกมไทยเป็นเจ้าภาพอาจงานเข้าหลังสโมสรไม่เห็นด้วยต้องหยุดลีกเตะต่อดิรออะไรในขณะที่สายข่าวรายงานมีทีมไม่ยอมให้ทีมอันดับ 4 อันดับ 5 แบ่งถ้วยเล่นถ้วยเล็กโชปี้ครับเกรงโปรแกรมอาจแน่นเกินไปส่งผลต่อการปรับเลื่อนโปรแกรมในบอลไทยทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามประเด็นร้อนกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามากันรัวๆแล้วครับซึ่งเพราะว่าไทยลีกของเราเนี่ยหลังจากปิดฤดูกาลไปเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็จะเริ่มต้นกันแล้วนะครับยังมีโปรแกรมถ้วยที่ตกค้างกันอีกเยอะเลยนะครับเนื่องจากสาเหตุเนี่ยบอลไทยของเราเนี่ยมีการปรับโปรแกรมเลื่อนนู่นเลื่อนนี่มาเนี่ยนะครับฤดูกาลหน้ามันคงจะต้องทำให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามตรงนี้แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวและก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยครับ มาดูกันที่การประชุมนะครับร้อนแรงเลยไทยลีกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหนึ่งในหัวข้อนั้นก็คือการเบรกลีกในช่วงซีเกมครับทุกคนครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าซีเกมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยถ้าจำกันได้นะฮะหลายๆคนก็จะมีความคิดเห็นว่ามันไม่จำเป็นต้องหยุดมันจะหยุดทำไมเพราะมันจะส่งผลต่อโปรแกรมการแข่งขันในฟุตบอลบ้านเราอะนะครับแต่ล่าสุดครับสมาคมมีเป้าหมายชัดเจนว่าเราจะต้องทวงเหรียญทองคืนมาให้ได้ฟุตบอลชายเนี่ยนะครับจะต้องทำให้ได้ในรอบ8ปีในฐานะเจ้าภาพซึ่งก็ต้องมองหลายๆมุมนะครับอย่างไรก็ตามในการประชุมเนี่ยก็มีการเสนอว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่มันจะไม่หยุดเนี่ยก็คือไม่เห็นด้วยแหละนะครับโดยในแต่ละสโมสรก็จะต้องเตะไปตามปกติแต่ทุกสโมสรจะยินยอมปล่อยตัวนักเตะอย่างน้อยไม่เกิน3คนต่อ1ทีมตามที่นิชิกายะได้ลิสต์เอาไว้แต่เอาจริงๆนะครับไอ้เคสแบบนี้มันไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับมันควรจะต้องคุยกันให้รู้เรื่องจะหยุดหรือจะไม่หยุดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้บริหารต้องตัดสินใจซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วเหรียญทองซีเกมในครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีความจำเป็นเนื่องจากไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพและสมาคมเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีเรื่องของนโยบายคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยด้วยไงนะครับว่าจะต้องกำหนดว่าสมาคมไหนควรจะต้องมีผลงานแบบไหนแล้วเลือกเอาทัวร์นาเมนต์แบบไหนเนี่ยซึ่งถ้าแก้เนี่ยมันต้องแก้กันแบบโอ้โห แบบทั้งหมดทั้งยวงอ่ะซึ่งคงเป็นไปได้ยากสุดๆเลยนะครับในการไปแก้กฎระเบียบต่างๆเพื่อสมาคมเดียวเนี่ยส่วนเรื่องจะหยุดลีกหรือไม่อย่างที่ผมบอกเนี่ยมันก็ต้องหาทางออกให้ได้นะครับแต่สิ่งที่มีการนำเสนอกันมาเนี่ยส่งนักเตะ3คนเนี่ยตามที่นิชิกายะเขา list เอาไว้เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วไงสุดท้ายมันไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับทุกคนฮะซึ่งตรงนี้มันจะหาทางจัดการยังไงคือบอกว่า3จริงแต่ส่ง3แบบไหนล่ะส่งตัวที่เขาไม่ต้องการแล้วบทสรุปคือถ้าหากว่าไทยแพ้สมมุติว่าไทยไม่ได้ผ่านเข้ารอบตกรอบแบบยับเยินยุยี่มันเป็นไปได้เหรอครับที่จะไม่โดนด่ามันโดนด่าแน่นอนนะครับแต่ทางออกตรงนี้ผมว่าสุดท้ายต้องเคลียร์กันให้ชัดว่าเอายังไงกันแน่ล็อกเป้ากันตั้งแต่ตอนแรกหรือว่าทำยังไงกันดีนะครับสุดท้ายมันก็จะต้องมานั่งเจอปัญหาเดิมๆอะครับอ่ะไปต่อกันที่บอลไทยกันดีกว่าล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่ามีการประชุมกันแล้วครับโอ้โหนำโดยทีมยักษ์ใหญ่ทุกทีมในทีหนึ่งเนี่ยนะครับมาประชุมกันเพราะว่าอะไรครับหลังจากปิดลีกไปแล้วเนี่ยไทยลีกมองว่าควรที่จะออกมาตั้งเป็นเอกเทศแยกตัวออกมาจากสมาคมโอ้โหจริงๆแล้วมันก็มีหลายๆชาติเนี่ยนะครับที่เป็นสากลแล้วเขาก็ทำกันแบบนี้แหละแต่ว่าบ้านเราเนี่ยดูรายละเอียดดูวิธีการดูความเหมาะสมตรงนี้เขาเลยมีการพูดคุยในการจัดประชุมครั้งนี้ซึ่งในการประชุมเนี่ย BG รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพก็คุณปวินนะครับเป็นหัวเรือใหญ่ในการเป็นเจ้าภาพในการประชุมหลายคนก็อาจจะมองว่าควรแยกตัวออกมาเปิดบริษัทจัดการฟุตบอลลีกกันเองไปเลยโดยที่ไม่ต้องอยู่ภายใต้สมาคมเพื่อที่จะบริหารสิทธิประโยชน์กันเองให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยในขณะที่สิทธิประโยชน์เรื่องของการถ่ายทอดฤดูกาล 2025/2026 เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนไงเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยมันต้องเคลียร์ให้ชัดทำให้เห็นนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเอายังไงกันแน่เดี๋ยวมันก็มีปัญหาอีกแต่แนวคิดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการพูดคุยกันล่วงหน้ายังไม่ได้จะทำทันทีตอนนี้คงจะมีการพูดคุยกันอีกในทุกๆ 1-2 เดือนเพื่อประเมินความคืบหน้าและมองหาข้อดีข้อเสียนะครับเพราะว่าตอนนี้สมาคมก็เป็นหนี้ไงเอาจริงไทยลีกก็โดนผูกไปด้วยจนหาสปอนเซอร์เองก็ลำบากถ้าแยกตัวออกมาล่ะดีไหมทุกท่านแสดงความคิดเห็นได้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้ว่าสรุปแล้วเนี่ยไทยลีกจะแยกออกมาดีไหมแล้วสมาคมจะใช้หนี้ยังไงจะเอาเงินค่าสิทธิประโยชน์ตรงไหนอะไรแบบนี้มันมีหลายข้อนะครับมันคิดแค่มุมเดียวคงไม่ได้อะครับซึ่งตรงนี้เขาก็เลยมีการ meeting กันแต่ผมบอกได้เลยครับว่าเรื่องใหญ่ตอนนี้นะฮะข้อดีคือบอลไทยก็จะมีรายได้ต่างๆเนี่ยจะเป็นสปอนเซอร์หรือค่าลิขสิทธิ์มันจะมาที่ทีหนึ่งอย่างเดียวไงบอลทีหนึ่งมันจะแข็งแรงมากแต่ อันนี้แค่ข้อเดียวนะแต่อย่าลืมนะครับมันยังมี T2 มันยังมี T3 อีกซึ่งเป็นรากฐานของวงการฟุตบอลไทยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วอันเนี้ย แหมต้องเอาคิดให้ดีคิดให้ดีว่าเอาทำยังไงให้มันดีที่สุดข้อเสียก็อย่างที่บอกเลยนะครับว่าพอ T2 T3 ไม่มีเงินแล้ว T1 แยกตัวออกไป2ลีกนั้นตายบอลไทยแย่อีกเหมือนกันนะครับ ทำยังไงครับให้มันรอดไปด้วยกันทั้งหมดหรือว่า T2 T3 จะไปขายเองใครจะซื้อครับมาซื้อที่1ดีกว่าดังกว่านะครับถูกไหมสปอนเซอร์ก็บอกคนเห็นมากกว่าก็เอา T1 สิถูกไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้หรือจะเป็นกลยุทธ์ป่าล้อมเมืองของแต่ละ Product แต่ละสินค้ามันก็ว่ากันไปนะครับทั้งนี้ครับการแยกบริษัทเป็นเรื่องที่พูดคุยกันมานานมากนะครับเป็น10ปีแต่มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงนะครับก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าที่ผ่านมาแต่ละทีมเนี่ยได้เงินสนับสนุนที่มันเยอะพอไงก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจจะเคยได้20ล้าน10ล้านมันก็ไม่รู้จะไป หาเรื่องหาราวทำไมนะครับสุดท้ายแล้วตอนนี้มันไม่ได้เงินอย่างที่คิดไง มันก็เลยต้องมาอ้าวทบทวนกันใหม่หน่อยว่าแยกไม่แยกเพราะว่าต้องการเงินกันแล้วตอนนี้อยู่ไม่ได้นะครับฟุตบอลมันก็ต้องเดินทางหรือว่าทำการแข่งขันเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องของเม็ดเงินเข้ามาสนับสนุนนะครับอ่ะไปต่ออีกเรื่องนึงนี่ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยอย่างผู้สื่อข่าวนะฮะอย่างพี่บีบาปะกงเนี่ยก็ลงข่าวว่ามีทีมไม่ยอมให้เอาอันดับ4ถึง5ไทยลีกเนี่ยไปลุยถ้วยโชปี้ครับฤดูกาลหน้าเขาก็ไม่ได้ระบุว่าทีมไหนแต่ว่าก็ต้องบอกแล้วครับว่าพอเปิดมาแบบนี้ทัวร์มาแน่ครับ <laughs> คือผมไม่รู้ว่าผมก็เนี่ยตามนี้แล้วกันลองอ่านคอมเมนต์ดูกันเองแล้วกันนะครับเนี่ยโอ้โหทัวร์ก็มาแต่เขาไม่ได้บอกอะทีมไหนแต่แบบนั่นแหละฮะมันไปจอดแถวนั้นเลยครับคือต้องบอกว่ามันจะมีผลต่อเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันหรือเปล่าอันนี้แฟนบอลเขาก็คอมเมนต์มาเนี่ยผมอ่านให้แล้วกันเสียสละหน่อยนะ เอาทุกแชมป์แล้วมาเลื่อนแข่งอันนี้ไม่ได้นะ ก็คือถ้าสมมติว่าโปรแกรมมันเยอะถ้วยมันเยอะต้องจัดการให้ได้เพราะว่าถ้าเลื่อนเพื่อทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยมันอาจจะดูไม่สมเหตุสมผลหรือเปล่าแฟนบอลเขาก็ถามมาอย่างนี้นะครับอยู่ที่สมาคมแล้ววัดกันไปเลยกล้าหรือเปล่านะครับวัดกับใครนะฮะให้ทีมอื่นเขารวยบ้างได้ไหมครับ จะเอาทีมเดียวไม่ได้นะครับแต่ว่ามันถ้าพูดข้อดีข้อเสียนะข้อดีมันก็คือโอเคทีมนั้นยิ่งใหญ่ทีมไหนก็แล้วแต่นะครับแต่อีกข้อหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าทีมเล็กได้ไปแข่งเขาก็จะเสริมนักเตะดีๆเข้ามาในลีกจะสนุกขึ้นนะเพราะว่าเขามีถ้วยให้ลุ้นมีเงินรางวัลให้ลุ้นทีมอื่นเขาก็จะมีเรื่อง budget เข้ามามีเงินสนับสนุนเข้ามาคิดว่าเอาเนี่ยลงทุนไปสู้กับทีมต่างชาติได้มันก็จะพัฒนาทั้งลีกนะแต่ว่าถ้าทีมเดียวได้ไปแข่งมันก็ต้องบอกเลยหรือว่า2ทีมหรือ3ทีมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ พูดยากเนาะตรงนี้อยู่ที่มุมมองและความคิดเห็นแล้วกันนะทุกท่านคอมเมนต์หน่อยจะได้มีกระแสกระเพื่อมไปว่าเราควรจะทำยังไงบอลลีกของเราทุกคนมีส่วนร่วมแฟนบอลไทยทุกคนมีส่วนร่วมนะครับอ่ะขณะเดียวกันตอนนี้ปิดลีกแล้วมีการเรื่องของการเปิดตัวเรื่องของการต่อสัญญานี่มันก็มาเป็นระยะระยะนะครับล่าสุดคริกอร์โมราเอสโหเล่นโคตรดีกับประจวบนะฮะนี่คือหนึ่งแข้งเลยที่ต้องบอกว่าใครได้ไปคือทองเลยนะระเบิดฟอร์มยิง17ประตูในไทยลีกอนาคตของดาวยิงชาวบราซิลคนนี้เนี่ยชัดเจนแล้วนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์ไม่ปล่อยสุดท้ายเขาบอกว่าจะเก็บไว้ใช้งานเองในซีซั่นหน้าเพราะว่ายังต้องลงแข่งขันรายการถึง5รายการเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต้องทำให้เพิ่มขนาดทีม squad ทีมให้ใหญ่ขึ้นยิ่งมีนักเตะเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปแข่งขันในหลายๆรายการนั่นเองนะครับรวมไปถึงธีรทรบุญมาทันล่าสุดก็เปิดตัวครับเอเจนต์อุ้มนะครับโพสต์คลิปวิดีโอนะครับมิกกี้สายฟ้าโอ้โหพี่บอยตบซะหัวแทบแตกครับปฐมพล <laughs> อ่ะแต่อันนี้ก็ต้องบอกนะครับเป็นภาพที่สนุกผมชอบนะว่านักกีฬาออกมาทำอะไรแบบนี้ก็เป็นภาพน่ารักน่ารักดีแล้วก็เป็นกิมมิคด้วยนะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ